สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะโยก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ดีๆให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะหลังจากที่ตอนนี้นะคะน้องก็ใกล้จะขวบหนึ่งแล้วนะคะโยยังไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้ให้ทุกคนได้ฟังกันเลยนะคะก่อนอื่นเนี่ยขอบอกถึงเรื่องความรักและความผูกพันที่มีให้ลูกก่อนนะคะว่าตอนนี้ตัวเองเนี่ยหลงรักลูกไปแล้วนะคะหลงมากนะคะตอนแรกไม่เชื่อว่าการที่มีลูกเราจะติดลูกได้มากขนาดนี้นะคะตอนนี้คุณแม่ก็ติดลูกแล้วคุณลูกก็ติดคุณแม่นะคะขอบอกว่าความผูกพันความรักนี้มันช่างวิเศษมากๆนะคะแล้วก็ประสบการณ์ต่างๆโยก็เชื่อว่าโยก็ยังเป็นคุณแม่มือใหม่นะคะเรื่องต่างๆนานาเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยรู้แต่เราก็จะค่อยๆเรียนรู้ไปพร้อมๆกับเขานะคะซึ่งพัฒนาการของเขาเนี่ยเราก็จะได้เห็นทุกรูปแบบโตไปเรื่อยๆนะคะซึ่งโยรู้สึกว่ามันวิเศษมากๆแล้วก็ทำให้โยมีความสุขมากๆนะคะโอเคมาเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าว่าหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยก่อนคลอดเนี่ยเราก็จะหาข้อมูลว่าเราต้องเตรียมอะไรกันบ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นของใช้เด็กต่างๆนานาแต่โยไม่ค่อยห่วงเรื่องนี้เพราะว่าโยมีที่ตักเตรียมไว้เรียบร้อยละของใช้ของเด็กต่างๆนานาก็จะพอรู้บ้างแต่ว่าพอมาในเรื่องของการเก็บ stemcell เนี่ยขอบอกเลยว่าเรื่องนี้โยใหม่มากโยไม่ค่อยรู้นะคะใหม่มากแต่รู้มาว่าเราควรจะเก็บ stemcell ก็เลย search หาข้อมูลด้วยวิวัฒนาการของเขาหรือว่าเทรนด์ของเขากระแสมันมาแรงมากเพราะว่ามีแม่ๆที่เขาคลอดลูกใกล้ๆกันเนี่ยเขาก็จะบอกว่าแม่เก็บ stemcell ไหมเก็บที่ไหนดีนู่นนี่นั่นเราก็ไป research มาเยอะหลายที่มากนะคะแต่ที่เดียวที่โยรู้สึกว่าโยมั่นใจและโยอยากทำมากๆนะคะคือ ไทยสเตมไลฟ์ ค่ะทำไมโยถึงเลือกที่นี่เพราะว่าพูดตรงๆว่าพี่สาวของโยก็ใช้ที่นี่แล้วด้วยความที่เขามีประสบการณ์มาจากการที่เขาเลือกที่นี่เนี่ยโยพูดได้เต็มปากว่าโยก็เชื่อตรงนี้โยมีความมั่นใจที่นี่นะคะโยก็เลือกเก็บ stemcell ที่นี่ค่ะที่ ไทยสเตมไลฟ์ นะคะแล้วก็สิ่งที่โยเลือกเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวโยจะอธิบายให้ฟังกันค่ะค่ะแบบแรกนะคะโยก็จะเลือกเก็บ stemcell จากเลือดสายสะดือนะคะหรือว่าที่เขาเรียกกันว่า umbilical cord blood นะคะตัวนี้จะใช้ในการรักษาโรคต่างๆที่เกี่ยวกับเลือดนะคะอย่างเช่นมะเร็งเม็ดเลือดขาวโลหิตจางแล้วก็ทาลัสซีเมียนะคะ พวกนี้จะใช้ได้กับลูกเท่านั้นนะคะแต่ว่าถ้าใครในครอบครัวที่จะใช้เกี่ยวกับ รักษาโรคต่างๆพวกนี้ต้องดูมาตรวจความเข้ากันก่อนนะคะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเลือดนะคะเป็นการเก็บจากเลือดสายสะดือโดยตรงเลยค่ะค่ะส่วนแบบที่2นะคะโยก็เลือกเก็บ stemcell แบบเนื้อเยื่อสายสะดือนะคะหรือว่าที่เขาเรียกกันว่า cord tissue นะคะตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยรักษาโรคต่างๆในอนาคตได้อย่างเช่นโรคเบาหวานข้อเข่าแล้วก็การอักเสบต่างๆของร่างกายนะคะค่ะก็ การเก็บ stemcell ที่ไทยสเตมไลฟ์เนี่ยราคาและค่าใช้จ่ายเนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากๆ เพราะว่ารายละเอียดที่เขาให้มา information ต่างๆ แล้วก็การเขาเรียกว่าความสะดวกสบาย เวลาที่เราคลอดลูกเนี่ยเขาก็มาหาเราถึงที่นะคะ แล้วก็เก็บไปอย่างเรียบร้อยนะคะ ปลอดภัยทุกอย่างเรียบร้อยนะคะ ซึ่งทางโยก็happy มากๆ แล้วก็แม่ๆคนไหนที่มีข้อมูลที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ถามโยเข้ามาก็ได้นะคะ หรือว่าติดต่อไปที่ไทยสเตมไลฟ์ก็ได้ค่ะ วันนี้นะคะโยก็มาแชร์ข้อมูลให้ทุกคนได้ฟังกัน อยากจะทราบข้อมูลเกี่ยวกับการเก็บ stemcell ต่างๆ นานา detail มากกว่านี้นะคะ ก็ไปถามไทยสเตมไลฟ์ได้นะคะ แล้วก็แม่ๆคนไหนอยากแลกเปลี่ยนอะไรในเรื่องการเลี้ยงลูกอะไร หรืออยากถามอะไรโยเข้ามานะคะ โยยินดีตอบทุกเรื่องค่ะ แล้วก็เรามาแชร์ประสบการณ์นะคะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากค่ะ